ช่วง อินเกม
เอาละฮะช่วงอินเกมของเราวันนี้นะครับผมเราก็จะมาถ่ายรูปติดวิญญาณกันนะฮะแล้วก็นี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปกันนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเทปที่น่ากลัวมากๆนะเพราะว่าเรามาถ่ายทำจากสถานที่จริงเลยนะครับผมก็ไม่รู้วันนี้เราจะถ่ายรูปติดวิญญาณ ได้หรือเปล่าก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ต้องลุ้นกันในวันนี้ครับ เฮ้ยพี่ ตกใจหมดเลย ก็ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปบ้านผีกันครับผม หลังนี้ใช่ไหมพี่ที่มีประวัติใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวส่วนในเรื่องของประวัติบ้านหลังนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปเล่ากันข้างหน้าบ้านเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะว่าหลังนี้มีประวัติยังไงนะครับผม เอาละฮะคุณผู้ชมนะฮะบ้านข้างหลังของเรานะฮะก็คือสถานที่เราจะมาเล่นเกมกันนะฮะกับช่วงอินเกมของเรานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปติดวิญญาณกันนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสเพียงแค่3ครั้งที่ จะมีวิญญาณออกมานะฮะใคร ถ่ายรูปติดวิญญาณได้ชัดที่สุดเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะไปนะฮะสำหรับเกมของเราในวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเข้าไปมันกับเราข้างในกันดีกว่า นั่นแหละฮะ ไอตัวหนึ่งตัววิญญาณที่เราต้องถ่ายมันวันนี้ฮะ มาฮะเข้าเลย ไป นี่ก็เข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะฮะ
เอาครับ ตอนนี้ ภูก็ได้อยู่ข้างในแล้วฮะ เดี๋ยว เราต้องไปหาจังหวะดีๆ เพื่อที่จะมาหลอกผีเขา
เข้ามาข้างในก็ยังมี
ทีที่หนึ่งแล้วเป็นไงบ้างพี่
<laughs> ตกใจเสียงมึงครับโห ไอ้ห่า
เฮ้ยทีที่หนึ่งแล้วนะครับ โอ้ยเดี๋ยวผม
ทันป่าวะ
ไปหาที่แอบก่อนแล้วกันตรงนี้โอเคแล้ว
โอ้โหโคตรไวอ่ะนี่คือรูปที่ได้ครับคุณผู้ชม
โอเคนะพี่
โอเค
พี่เหลือโอกาสอีก2 ครั้งนะพี่
ได้ฮะ
พี่เหลืออีก2 ครั้งนะครับ
ครับผมเห็นหลังมันแวบๆ
อันนี้ถือว่า
โอเค
หน้าพี่โคตรแบบ
ตัวที่สองผ่านไป
เฮ้ยโอเคพี่
โอเคโอเค
โอ้หน้าตาดูสนุกมากเลย
โอเค โอเค
อันนี้ถือว่า ทักทายกันก่อนใกล้ๆอันนี้ไม่นับ
โอเค ฮะ
เดี๋ยวผมมา
อ้าวยังไม่เอาเหรอ
ยัง
อ้าวได้
พี่นับ1 ถึง 10ปุ๊บพี่หาได้เลยดีกว่า
โอเคเอาละฮะนี่ก็เป็นช็อตสุดท้ายที่จะต้องถ่ายแล้วนะฮะก็เฮ้ยพี่ ขอน่ากลัวกว่านี้หน่อยดิเริ่มชินแล้วอ่ะเข้าใจป่ะ
เฮ้ยนี่เรื่องหน้ากากมาแบบ
โอ้โหนี่มันอะไรตือโป๊ยก่ายเหรอฮะ
โหดเลยนะ ไม่ดูน่ากลัวเลยเหรอ
ไม่น่ากลัวแต่เห็นตอนแรกน่ากลัว ตอนแรกเหวอจริง
น่ากลัวดิกรี๊ดดังเลยอ่ะ
สาวแตกเลยตอนแรกอ่ะ
โห โหเอานะ
หลับตา
พี่หลับตาเลย
โอเคได้
ผมเคลียร์เอง
ฮะนี่คือรูปที่สองที่เราได้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ว้า
อะไรของเขาวะ อะไรของพี่วะเนี่ย อะไรของตือโป๊ยไก่เนี่ย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้สึกไงไม่กลัวแล้วเต็มเต็มครับนี่ได้นะช็อตที่3โคตรห่วยว่ะพี่ห่วยมากเป็นผีที่แบบ ผีที่ห่วยมากอ่ะจริงๆเอาละฮะแล้วก็ผ่านไปแล้วนะฮะกับรอบของแจ็คนะครับผมก็ เดี๋ยวต่อไปนะฮะก็ต้องเป็นรอบของคุณพลุนะฮะที่ต้อง ล่าท้าผีโดยการลั่นชัตเตอร์ถ่ายรูปผีคนนี้ให้ติดนะฮะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าพี่พลุจะได้ภาพที่ชัดเจนกว่าแจ็คหรือเปล่านะครับผม เฮ้ย เสียงอะไรวะพี่ เสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณว่ะโทรศัพท์ผม
อ้าว
พี่เอาไปถ่ายรูปป่ะ
แล้ว มายัดของผมตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็พี่เอาไปถ่ายรูปไง
เอาใครโทรมาล่ะเอาพี่พูโทรมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยโทษ
โทรทำไมเนี่ยต้องรับปะเนี่ย
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเออที่หลังอ่ะ
โหยตกใจหมดกลับมาเข้าสคริปต์นะฮะก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นรอบของแจ็คแล้วนะฮะที่ต้องให้พี่พุมาถ่ายรูปแจ็คนะฮะพร้อมไหมพี่
ไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรแค่เราสะกดความกลัวไว้แล้วก็
เฮ้ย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 
โอ้ยอะไรอ่ะนี่คือไม่ได้โทรนะดังเองปะเนี่ย
วาง ไม่รู้ ก็เห็นมือกดยิกยิกอยู่เนี่ยนะพอเลย
โอเค
พอ
เอาครับตอนนี้ เรารอ ที่ผีจะไปประจำการนะฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะถ่ายนะเราก็แค่ทำหน้าตาให้แบบ สะกดอารมณ์ไว้ไม่ให้กลัว แล้วก็ถ่ายออกมา มันจะไปยากอะไร ดู มีอะไรมันมีอะไรมันก็ไม่มีอะไร
อันนี้ก็ถึงตาของแจ็คแล้วนะฮะ ที่จะหลอกคุณผู้ให้มันถ่ายรูปแจ็คติดนะฮะ ดับไฟเลย ดับไฟเลยพี่
ได้ยังอ่ะ
ไปเถอะ
มา
เสียงเพิ่งมา
เสียงมาแล้วครับ ตามนี้เหรอ
ไม่กูได้ยินเสียงจากข้างใน
อะไรเนี่ย
เดินเข้าไปเดินไป
ไม่มี พี่อยู่นี้ปะเนี่ยพี่ ความพิเศษของ เกมในรอบนี้นะครับคือเรามีน้องๆนะครับที่ พอดีว่ามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาพิสูจน์เรื่องราวแบบนี้ด้วยกันพอดีเหมือนกันขอเชิญหน่อยมานี่มา ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กตัวเล็ก
เฮ้ยตัวไม่เล็กแล้วนะ <laughs> อย่างนี้โอเคเดี๋ยวเรา
แรงอ่ะ อ๋อ
จะไปเผชิญมัน
โอเคค่ะ
ถ้าแบบรู้สึกว่า มันโผล่มาเมื่อไหร่
จะ ก็วิ่ง
เป็นผีที่เตะได้ โอเคปะ
โอเคค่ะ โอ้ มืดมากเลย
มึงเดินข้างกูตลอด
เสียงอะไร
เฮ้ย โอ้ยแจ็ค
โอ้ยตกใจ
เฮ้ยแจ็คอยู่ไหนอะ ผีอะผีอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโคตรจืดเลยว่ะ
โอ้โหอะไรวะ
ไม่ได้เรื่อง
โอ้โห
จีมานี่จี
อะไรวะเนี่ย
ตกใจปะ
ตกใจ
ตกใจเหรอ
เตะได้เลยวะ
เตะได้ผีนี่เตะได้
โอ้โหอะไรวะ ก็อย่าเพิ่งยิบเปิดไฟดิ
นี่ ตานี้ถือว่า ไม่ได้เรื่อง
เอาแล้วถ่ายรูปติดป่ะ
โถพี่
ไหนดูรูป
คือมันชัดขนาดนี้แล้วอะเห็นตากล้องก่อนคนอื่น
เขาวัดกันที่รูปดิ เขาวัดกันที่รูป
เห็นตากล้องก่อนเลยอะ
เขาวัดกันที่รูปไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่แต่ยังไม่ได้ถ่ายเลยอะ
พี่ถ่ายไม่ได้
ก็บอกเขาไปว่ากดถ่ายไม่เป็นให้น้องเขาถ่ายให้ก็ได้
น้อง
เฮ้ยถ่ายให้ก็ได้นะ คือยิ้มเลย
มึงเขาคิดเลขอะไรเดินมานี่ไม่สนใจเลยคิดเรื่องอะไรตลอดเลย
เครื่องคิดเลขดีกว่า
คิดอะไรอยู่คิดงานคิดอะไร
คิดงานนี่เอาคืนเจ๊งบอลนะ
อ้าว
บวกยับลบยับ
หาผีจริง
อ้าวสรุป
โอเค ตาแรกถือว่า ไม่ได้เรื่องครับ
อ้าวหลับตาครับ
หลับตา
ทั้งสองนะ
เอาดิ
จะมองไฟทำไมเรา
หลับตา กล้องอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ รอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วครับรอแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
พอเจอผีปุ๊บถ่ายเลย
เตะแล้วเปิดแฟลชด้วยพี่
ถ่ายก่อนเอาให้ชัดเอาให้
อ๋อ
perfect
หน้าชัดปึ้ง เปิดแฟลชปะ รวยชัวร์
ไม่ใช่
ลองเล่นดูลองเล่นดู
เอ้ยถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายเลย
ดีมากจี เอาเลย บางทีเราก็ไม่ต้องทำเอง เราชิวๆอยู่แล้วเรื่องผีเรื่องสาง พี่โอเคปะเนี่ยโอ้ถ่ายกับผีเลยดูสิ
งานนี้
ขออีกทีได้ไหมทีสุดท้ายแล้ว
ได้ไปบ้านหลังอื่น
ทีนี้ เอาให้กรี๊ดเลยนะ
ได้
เป็นไงเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้าง
ได้รูปผีมาถ่ายคู่กับผีด้วย
ชนะชัวร์
อืม
เห็นไหมโอเคนะเหลืออีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะ
คราวนี้เอาให้แบบหลอกกลับ
โอเค
เอาให้เขารู้สึกแย่ เอางี้นะเดี๋ยวเราวางแผนเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยว
อืม
พี่เนี่ย
อืม
จะไปทำว่าเป็นกลัว
อืม
แล้วก็ตกใจแหละแล้วก็
แล้วก็เลยแอบไปถ่ายทีหลัง
เราก็ไปถ่ายไว้เอาให้ชัดปึ้งปึ๊บแล้วยัดโทรศัพท์มาที่พี่ เห็นปะ เฮ้ย ถ่ายเลย เฮ้ยพี่
ไงพี่
น่ากลัวเหมือนกันนะเล่นไป
เอาสักเข่าซุดเลยเหรอพี่พุ
ไม่มันลื่น ได้อะไรมา
เนี่ย
อ๋อ อะไรวะ
อะไร อ่ะ
อะไรของเขาเนี่ย
เฮ้ยเลือดนี่ มองดีๆพอผี
ติ ดแต่พี่แบงค์อะ
นี่ถ่ายวิน
ไม่ผีอยู่นี่ไง
ก็ผีหลอกไม่กล้าถ่ายอ่ะ
จากการเล่นเกมในช่วงอินเกมของเรานะฮะตอนนี้เราก็มาสรุปผลกันดีกว่านะฮะว่าใครเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะกันฮะยังไงครับพี่
สรุปแล้วพี่
ยังไง
ทุกคนลงความเห็นกันว่า
ชนะชัวร์
พี่อะแพ้ <laughs> พี่แพ้เพราะว่าพี่อะ ถ่ายรูปโดนถ่ายรูปติดวิญญาณชัดสุด
ไหน
มันจะไม่ชัดได้ไงพี่เนี่ย พี่เล่นไปถ่ายกับน้องเลยอะ
เอามายื่นหน้ากล้องกู
เนี่ย พี่ดูเลยแล้วคืออะไรอะ คือแบบชัดเลยอะพี่
เราคนของประชาชนนะดาราก็มีคนมาขอถ่ายรูป
เอ้า เป็นเกมไงเกมคือเกมพูดว่าอะไรพี่เป็นคนสั่นเกมด้วย
ก็ถ่ายรูปติดชัดเจนที่สุดก็เป็น
ผู้แพ้ ชัดปะ
เต็มเต็มดิ
โอ้โหชู2 นิ้วด้วยอ่ะคือเล่นกล้องอ่ะเนี่ยแหละพี่ก็ต้องเป็นพี่ที่แพ้ไง
โอเคแล้วแพ้ต้องทำไง
แพ้คือที่คุยกันไว้ก็คือต้องอยู่ที่เนี่ยแล้วก็เดินออกไปเองก็คือคนอื่นเขาก็กลับบ้านได้
อยู่ในบ้านหลังนี้อีกเหรอ
ใช่พี่
จริงเหรอ
พี่จะอยู่ก็ได้หรือว่าพี่จะออกไปก็ได้แต่ว่าพี่ต้องไปเองเพราะว่า
อ่ะไม่เป็นไรตามกติกามีแพ้มีชนะไม่เป็นไรผมลูกผู้ชายอยู่แล้วมันแมนก็ได้แพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร
ใช่พี่ก็มันเห็นพี่เต็มๆอ่ะ
ก็ไม่รู้ไง
เออ
ไอจะไม่รู้ว่าใช้อุบายนี้กับผมฮะโถคุณผู้ทำไมผมจะไม่รู้ความคิดคุณ
ไม่มันเป็นอย่างนี้
ความคิดแบบนี้คุณเตี้ยงกว่าน้องไว้ใช่ไหม
มาโถพี่เขาเห็นพี่เป็นคนของประชาชนไง
นั่นไง
โอเคเอาเลยอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้
โอเค ได้
จบไป
โอเคแต่ก่อนที่เราจะไปดูแจ็คโดนทำโทษนะฮะเรามีสกู๊ปดีๆนะฮะเป็นสกู๊ปสารพัดช่างนะฮะจาก FB แบตเตอรี่แรงทนในหนึ่งเดียวนะฮะไปชมกันเลยครับ
ช่วงสารพัดช่าง
สนับสนุนโดย FB แบตเตอรี่ FB Hybrid แบตเตอรี่แรงทนในหนึ่งเดียว Call Center 02 269 9009
โอ้ my god โอ้ my god สวัสดีครับพี่เท่มากเลยอ่ะ
รถพ่อพ่อให้ไปซ่อมรถพ่อพ่อให้ไปซ่อม
อ๋อเกิดอะไรขึ้นครับพี่
คือ แบตหมด
เอาแบตหมดแล้วทำไมถึงแบตหมดล่ะครับ
อ้าวพี่ถ้าผมรู้ผมจะถามพี่เลย
เอาอย่างนี้มันดูไม่ยากครับแบตเตอรี่เนี่ยมันดูกันง่ายมากเลยเปิดกับฝากระโปรงรถเลยเดี๋ยวผมดูให้ครับพี่มา วิธีการดูแบตเตอรี่มันไม่ยากเลยฮะคุณผู้ชมถ้าแบตเตอรี่ของคุณใช้งานมากว่าปีครึ่งถึง2ปีนะฮะสังเกตจากไฟหน้านะฮะถ้าไฟหน้าของคุณเริ่มสว่างไม่เหมือนเช่นเคยแสดงว่าแบตของคุณใกล้หมดแล้วนะครับสังเกตง่ายๆนะฮะถ้าจุดที่2คุณกระจกไฟฟ้าของคุณทำงานช้าลง แสดงว่าแบตของคุณใกล้หมดแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับ
แบบที่3นะฮะถ้าตอนเช้าสตาร์ทเครื่องยนต์ติดยาก รอบของเครื่องยนต์ไม่พอเพียงแสดงว่าแบตของคุณใกล้หมดแล้วนะครับ แบบที่4
พอพี่
ถ้าเติมน้ำกลั่นบ่อยครั้งตรวจเช็คระบบไฟชาร์จของรถแสดงว่าแบตของคุณเสื่อมแล้วนะครับ
แน่นอน พี่แจ็คพี่ มีพี่เหมือนแบบมีช่างอยู่ข้างๆตัวคือผมขอก่อนหน่อยว่า พี่ ไฮไฟผมหน่อยพี่
ให้ไฟไม่ได้เต็มมือเลยนี่จะให้ได้ไงอ่ะ
เอาเหรอถ้างั้นก็จะจบแล้วผมขอตบเลย
เอาดิตบหน้าก็ได้
<laughs> Yes เจอกันพี่
ช่วงสารพัดช่าง
สนับสนุนโดย FB แบตเตอรี่ FB Hybrid แบตเตอรี่แรงทนในหนึ่งเดียว Call Center 02 269 9009
เอาละฮะวันนี้ตามไปดู Movie Trip นะฮะก็ได้แรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่อง ชัตเตอร์ กดติดวิญญาณนะครับก็เลยทำให้เกิดทริปดีๆอีกหนึ่งทริปนะฮะแล้วก็มีเกมมันๆแบบนี้ด้วยเกมสนุกๆก็ล้อเล่นขำๆกันไปนะพี่นะ
ครับ
ก็ไม่ได้มาลบหลู่อะไรทั้งนั้นนะฮะก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะฮะกับ ตามไปดู Movie Trip นะครับผมว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องอะไรที่เรามานำเสนอกันก็ติดตามแล้วกันนะครับผมได้แรงบันดาลใจดีๆแน่นอน แต่วันนี้พวกเราต้องไปก่อนนะฮะ
ฮะ เฮ้ยพวกเราอะไรพี่พวกผู้ไปก่อนพี่อย่าอยู่ต่อ
พวกผู้ไปก่อนนะฮะ
เฮ้ยพวกเราไป
เจอกันฮะเจอกันกับตามไปดู Movie Trip สัปดาห์หน้าครับไปก่อนครับสวัสดีครับ